ครับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ผู้ติดตามช่อง ตามฮอยอารยธรรมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ พระธาตุพนมนะครับพี่น้องนะครับ วันนี้ เรามาอยู่ที่อำเภอพระธาตุพนมนะครับ จังหวัดนครพนมนะครับ วันนี้เขามีโปรเจกต์นะครับ โปรเจกต์ที่เรา จะทำในวันนี้นะครับ มี หลายอย่างอยู่นะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสสิพาพี่น้องนะครับ มารอชมครับบรรยากาศ พระธาตุพนมนะครับ ในเช้า วันนี้นะครับพี่น้อง คนก็มีเยอะอยู่นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันปกติเนาะ
ใครอยากจะมาร่วมบุญนะคะก็
นะครับวันปกติคนก็มาเยอะอยู่
มาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันได้เลยนะคะ
พี่น้อง นี่นะครับพี่น้องบริเวณพระธาตุพนม ผมไม่อยากเข้าไปข้างในเพราะว่า ขี้คร้านถอดรองเท้าไหมพี่น้องครับ เดี๋ยว จะให้ดู บริเวณ
สวัสดีจ้า
รอบๆนะครับ
เขียนชื่อได้เลยนะคะ แล้วจากนั้นก็ไปเขียนผ้าห่มพระธาตุด้วยนะคะ
ครับ
ผ้าห่มพระธาตุนี้นะคะจะทำการ ห่มนะคะวันที่ 19 นะคะ วันที่ 19 นี้นะคะทำอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีทั้งหล่อพระแม่ธรณี
พระธาตุพนม
แล้วก็หล่อพระพุทธโคดมนะคะ แล้วก็ทอดกฐินนะคะ
ครับพี่น้องเลาะ
แล้วก็มีพิธีบรรจุรายชื่อนะคะ
ร่วมกันก็บริจาคร่วมกันได้
แล้วก็รวมทั้งพิธีห่มผ้า
4 ไร่
พี่น้องเลาะ
พระธาตุด้วยนะคะวันที่ 19 นะคะ
ที่ทางวัดซื้อปีนี้ 18 ล้านบาท
เรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะมาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันได้เลยนะคะ
โดยผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่านทุกคน ที่เดินทางเข้ามาแล้วเกิดศรัทธาขึ้นมา
เปิดราคาเขียนชื่อได้เลยนะคะเขียนทอง
ต้องการเป็นส่วนร่วม ถวายเป็นเจ้าภาพบุญร่วมกันไว้กับทางวัดพระธาตุพนม
ได้เลย
ก็บริจาคร่วมบุญกุศลร่วมกันได้ครับสวัสดีครับ
ทองหล่อพระนะคะหล่อพระแม่ธรณีแล้วสวัสดีค่ะคนสวย
ร่วมบุญกุศลร่วมกันได้เด้อ มาซื้อที่ดินถวายวัดพระธาตุพนมร่วมกัน4 ไร่ทางวัดซื้อปีนี้18 ล้านบาทโดยท่านผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่านทุกคนเกิดศรัทธาขึ้นมาต้องการเป็นส่วนร่วมถวายเป็นเจ้าภาพบุญร่วมกันไว้กับทางวัดพระธาตุพนม
พระธาตุพนมครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง
บริจาค ร่วมกันตามกำลังศรัทธาตาม
เพิ่นสิมีบุญกฐินนะครับ อีกจักมื้อบุนะครับ เดือนนี้นะครับ
กัน
ครับ สวยงามมากนะครับ
ข้างหลังเด้อข้างหลังอะดิเสือลายนะ
เดี๋ยวจะพาไปดูของมงคล ครับ วัตถุมงคลนะครับ พี่น้องอากาศก็ร้อนอยู่นะครับ ร้อนร้อนร้อน ร้อนอยู่นะครับ นะครับพี่น้อง อันนี้คือบริเวณองค์พระธาตุพนมนะครับ อำเภอ พระธาตุพนมนะครับ
เราขอขอบคุณนะครับ
จังหวัดนครพนม
พี่น้องจากจังหวัดศรีสะเกษ
นะครับเดี๋ยวตอนนี้
น้องจากหลายๆที่หลายๆแห่ง
เรา อยู่กับทีมงาน
คุณภวัฒน์
นะครับสมจิต
ขันแก้วจากปทุมธานีนะครับร่วมเป็นเจ้าภาพซื้อที่ดิน 20 บาท
บ่อทองกลับมาถึงแล้วนะครับพรุ่งนี้เราจะมีโปรเจกต์ ที่ไปถ่ายทำ นะครับ MV ต่อ
คุณ อริตยา
คุณพ่อสวัสดีครับ
เกิดข้างสูงพร้อมครอบครัวจากนครพนมซื้อที่ดินถวายวัด100
ถ่ายอยู่
บาท นางวรุณสุภา
คนใด
นะครับ
อ๋อ
แม่นาเสงพร้อมครอบครัวจากจังหวัดหนองคายร่วมทำบุญซื้อที่ดินอีก60 บาท
อาจารย์สมชัย
ขอบคุณอนุโมทนานะครับ มาเชิญครับผม ซื้อที่ดินถวายวัดพระธาตุพนม
นะครับตอนนี้กำลังเสวนากัน เอาให้
มาฝากชื่อเจ้าคุณมาฝากนามสกุลไว้เป็น
ขอให้เรา สัมภาษณ์อาจารย์ ถ่ายอยู่
เจ้าภาพสมทบทุนซื้อที่ 4 ไร่
ฮะ
48 ล้านให้กับทางวัด
ครับ
อ๋อวันนี้เราเจอคณะของเราที่จะไปทำพิธี
ตามแรงจิตตามแรงศรัทธา
วันพรุ่งนี้นะวันพรุ่งนี้
ก็ขอขอบพระคุณอนุโมทนากับคณะสายทานศรัทธา
ติดตามนะครับ รอนางที่วังบาดาลนะครับ
คนใจดีเศรษฐีผู้ใจบุญนะครับ
อันนี้ก็ ขับร้องโดยสมจิตนะครับสมจิตบ่อทองขับร้อง
ที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันที่ได้อุปถัมภ์อุปถัมภ์
เดี๋ยว ไอ้ลูกชายนั่นเดี๋ยวสิลองส่งเพลงอันนั้นให้ลองเบิ่งล่ะให้ไปแก่เด้อให้ไปเล่นใส่กีตาร์นี่เล่นใส่กีตาร์เดี๋ยวส่งเพลงชื่อเพลงน้ำตาหมาน้อยให้มันเล่นใส่กีตาร์เนี่ยได้เลย
อนุโมทนานะครับ ปัจจัยหยอดตู้นะครับผม
เออนั่นน่ะมันต้องเริ่มเพลงแบบนี้มันอยู่เขตเฮาเนี่ยมันต้องลูกทุ่งอีสาน
คุณกิติยาดุษฎีอารักษ์และก็คุณวินัยเพชรแก้วนะครับพร้อมครอบครัวจากกรุงเทพ
ผสมอินดี้ เออ ถ้าเป็นเพื่อชีวิตหลายมันหากินยาก มันสายชีวิต
ทำบุญซื้อที่ดินถวายพระธาตุอีก500 บาท ก็ขอขอบคุณอนุโมทนานะครับ
นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ นะครับ
กับคุณสมพร สาติวินิจฉัย ครับผมใส่หยอดตู้เลยครับท่านพระครูครับผม
นะครับ เราพร้อมที่จะไปถ่ายมาขอพร
พร้อมครอบครัวร่วมทำบุญซื้อที่ดินถวายวัดอีก100 บาท
องค์พระธาตุพนมก่อนนะครับวันนี้
เชิญเลยครับ
จะไปถ่ายทำ
พ่อพระครู
มิวสิกเพลง
ซื้อที่ดิน4ไร่ให้กับวัดของหลวงพ่อนะครับเพื่อใช้เป็นที่จอดรถ
รอนางที่วังบาดาล
สำหรับศรัทธาสาธุชน ที่มากราบมาไหว้ขอพรพระธาตุ
เป็นไดเมื่อคืนบรรยากาศนอนอยู่นี่ฝันดีบ่
เจ้าศรัท
โอ้ยสุดยอดเลยครับ
สุดยอดบรรยากาศ คือว่าได้กินดังไฟสุมไฟกินน้ำชาต้มไก่แท้
บรรยากาศดีหลายเมื่อคืน
อ๋อ
มื้อแลงจังเบิ่งบรรยากาศอีกแบบหนึง
คอนเสิร์ตว่ามื้อแลงคอนเสิร์ตบ่
ครับ
มีคอนเสิร์ตได้อพี่น้องมื้อแลงเนี่ยมีคอนเสิร์ต
เมื่อคืนกับคอนเสิร์ตน้อย
ที่คอนเสิร์ตน้อยๆคอนเสิร์ตเล่นกองไฟรอบกองไฟเด้
ๆร้องเพลงคือกันเมื่อคืนกัน
ครับ
นะครับจาก
ได้เลยไฟบ่ได้ใส่ไฟนะบ่ได้ใส่ไฟหลวง
บ่มี
ใส่ไฟมอเตอร์ใหญ่
บ่มีปัญหาเรื่องอนุญาต
ไฟบ่มี
อ๋อ
พอมีไฟตกไปอย่างนั้น
บ่มี
ครับ
สดๆเลย
ครับมื้อนี้พร้อมกันที่จะเข้าล่อกันเข้าไปขอพรเปิดรอนางที่วังบาดาล
4 ไร่ 18
นะครับ ผลงานเพลงนี้ติดตามรับฟังกันนะครับ
กว่าๆนี่แหละกับครบนะครับ ดูเลยนะครับผม อนุโมทนานะครับกับคุณ กลุ่ม
รออยู่ครับรออยู่
กนกวัน คุณจาและก็คุณสันพร้อมครอบครัวสมบัติสิริ จากกรุงเทพมหานครนะครับเป็นเจ้าภาพซื้อที่ดินถวายพระธาตุอีก 400
รอนะครับรอนะครับโอเคนะครับ
คุณชุมพล อรุณเดชวัฒน์
อาจารย์
นะครับ
โยได้นี่ให้เพิ่นร้อง
ลองได้หมด
เพิ่นสิร้องถวายอยู่ในนี่ขอพรก่อนเด้
ลำโพง
เออไปเบิ่ง
ร้องสดไปว่า มีที่เปิด
lip sync ก็ได้ lip sync ก็ได้ lip sync ก็ได้ lip sync ก็ได้
บ่เดี๋ยวเบิ่งเครื่องเสียง เบิ่งลำโพงอยู่
เฮาบ่ลำโพงก็ได้ดอกอาจารย์เปิดปากเป่าแล้วก็ lip sync ไปนำก็ได้บ่ต้องนั่นดอก
แห้งคัก
เออครับ
เดี๋ยวบอกว่าสิเบิ่งลำโพง
ให้กุศลผลทาน
คือบางเทื่อเฮาเฮ็ดอีหยังเฮาก็บ่อยากให้มันเวอร์กว่าคนอื่น เดี๋ยวมันสินั่น
ลำได้อยู่
อยู่ทางในบ่มีผู้ใด
บ่มีบ่เป็นหยังข้างในแต่ว่าข้างนอกนี่ก็เขาก็ล่ำเรื่อยอยู่
อ๋อ
อันข้างนอกเนี่ยเขาถ่ายสิ่ง
มาจน